คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับLineage2 Revolution นะครับ ที่จริงเมื่อคืนนี้แอดก็ จะอัพไปแล้วนะครับทำคลิปเปรียบเทียบกับไอ้ lineage2m นะครับ แต่ปรากฏว่าภาค Lineage2 Revolution ที่แอดทำมันมีปัญหาเรื่อง ลิขสิทธิ์เกี่ยวกับเพลงประกอบอยู่ แอดก็ต้องลบทิ้งไปแล้วแอดทำใหม่คลิปนี้นะครับ ก็EP แรกนะครับ EP แรกของ Lineage2 Revolution เนี่ย แอดก็ทดสอบเลือก ตัวละครที่เป็นเอลนะครับ เป็นเอลแล้วก็เลือกคลาสเป็น สายเวทนะฮะสายเวท ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราจะลองไป เลือกตัวละคร
คามาเอล
ใหม่นะครับ นี่แอดก็
เดิมทีเหล่ายักษ์สร้างขึ้นมาเป็นอาวุธต่อสู้เพื่อต่อต้านเทพเจ้า
นี่ฮะ นี่คามาเอล
พวกเขาถูกวิวัฒนาการให้สมบูรณ์แบบ โดยเคครอฟคามาเอลสปิคูล่า
อ้าว
และใช้วิญญาณของสิ่งมีชีวิตในการต่อสู้
นั่นเห็นไหมครับทีนี้คามาเอลเนี่ยมันจะมีอันนี้เป็น
เกิดจากเผ่าพันธุ์เอลฟ์สีน้ำตาลที่ถูก ตัดขาดจากพวกเอลฟ์
Orc Dark Elf นะครับ
คามาเอล
ปกติ
เดิมทีเหล่ายักษ์สร้างขึ้นมาเป็นอาวุธต่อสู้
นี่ดูคามาเอลนะครับ อันนี้คามาเอลเนี่ยมันจะมีอยู่4คลาสนะครับ คลาสแรกก็เป็นคามาเอล Doombringer นะครับ Doombringer แล้วก็มา โซนวานะครับโซนฮวานี่ก็เป็นสายดาบนะครับ โซนฮวานี่เป็นสายดาบ แล้วก็เป็น Trickster นะครับ Trickster นี่เป็นสายธนูนะ เป็นคามาเอลสายธนูนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคืออาคาน่า อาคาน่านี่จะเป็นสายเวท นะฮะเป็นคามาเอลสายเวทนะครับ นี่นักเวทสุดแกร่งที่เชี่ยวชาญเรื่องธาตุทั้งหลายแหล่ นะ เอลแอดเลือกไปแล้วใช่ไหมฮะเอลไปแล้ว ลองคามาเอลก็ได้ อ่ะลองคามาเอลแต่จะเลือกสายไหน Doombringer Doombringer นี่เป็นอ๋ออันนี้เป็นสายนั่นเลยครับ สายดาบใหญ่นะครับ อันนี้เป็นสายดาบใหญ่ นี่ฮะ เนี่ยสร้าง damage อย่างรุนแรงนี่สายดาบใหญ่นะครับ แล้วก็โซนฮาวนี่เป็นสาย ดาบเล็ก เป็นดาบเวทเป็นดาบเวทนะครับ ดาบเวท อันนี้เป็นดาบใหญ่ อันนี้เป็นดาบเวท อันนี้เป็นธนูนะครับ ธนู เอาอะไรดีเอ่ย ดาบเวทก็ได้ไหม อ่ะลองที่ดาบเวทกันแล้วกันครับ มาลองเลือกคามาเอลกันนะครับ คามาเอลสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ ก็แอดก็ มาไกด์ให้ดูอีกทีกันแล้วกัน แอดเริ่มเล่นใหม่เนี่ยไกด์ให้ดูนะครับให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นได้ดูนะครับ ก็ ลองถัดไปนะครับ อ่ะพลังชีวิตต่ำหน่อยนะครับต่ำนิดนึงแต่อย่างอื่นเนี่ยโอเคอยู่นะ พลังเวทสูงโจมตีสูงนะครับหลบหลีกรองลงมานะ critical ก็รองลงมานิดนึงป้องกันนี่ต่ำสุดอะป้องกันกับพลังชีวิตที่ต่ำสุด ไปลองกันดูนะครับ
เลือกได้มีเหตุผล
เลือกได้มีเหตุผลทีนี้ชุด costume เนี่ย costume คือชุดแต่งกายเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีหลายแบบให้เลือก นี่ปีกข้างเดียวคามาเอลนะฮะเป็นชุดแดง แล้วก็เป็นชุดคล้ายๆชุดอวกาศนะฮะแนบเนื้อนะครับนี่ครับ เป็นชุดป้องกันธนูอันนี้เป็นชื่อธนูจอมโหดอะไรนะฮะ แอดคิดว่า ชุดแรกเขานี้ก็สวยน่ารักดีแล้วนะครับเนี่ยสว่างสว่างนะครับ สว่างสว่างนะแอดเลือกชุดแรกนี้ก็แล้วกัน ส่วน ทรงผมกับสีผม ก็เอาตามนี้เลยไหมล่ะ เนี่ยให้จริงตามนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบหนึ่ง อันนี้อีกแบบหนึ่ง นี่ฮะ ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ เอาไหนดีเอ่ยเอานี้ก็แล้วกันนะ หรือไง นี่ครับทรงผมแบบนี้ถ้าเริ่มต้นก็จะเป็นแบบนี้ทรงผมจะเป็นประเภทบ๊อบเซอร์เซอร์หน่อยนะครับ บ๊อบเซอร์เซอร์หน่อย อันนี้คาเมลอ่ะเลือกแบบแรกก็ได้ครับคุณผู้ชมเพื่อนๆเลือกเองนะแอดก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันไม่ต้องไปทำอะไรมาก แล้วก็ แอดก็จะมาตั้งชื่อนะครับ เนื้อเรื่องของเกมเขาดีมากเลยครับเกมนี้ ยาวมากเลยตอนที่แอดเล่นช่วงก่อนนู้นนะ ที่เล่นไปได้100เลเวลถึงไปได้เวล100กว่านะโอ้โหก็ ไปไกลเลยครับ เนื้อเรื่องมันยาวฮะ ไปทำภารกิจที่เมืองโน้นเมืองนี้ใช้วาร์ปไปอะไรเงี้ยฮะข้ามแผนที่ขึ้นไปขี่มังกรขึ้นไปบนดินแดนลอยฟ้าโอ้โหสนุกสนานครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองดูนะครับเนี่ย
ข้าเชื่อว่าท่านจะแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอน
นะพอเคลียร์ EP แล้วนะครับจะ เนื้อเรื่องแต่ละช่วงก็จะ แยกให้เป็น EP นะฮะเป็น EP เป็น episode นี่ฮะ นี่เห็นไหมครับอันนี้คือคามาเอลฮะ ท่าทางกับเท่ไม่เบาเวลาปักธงนะครับ จบ episode แล้วนะครับ
ข้าเชื่อว่าท่านจะแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอน
ตุบันนี่เป็น orc เนี่ย ดูหน้าเป็น orc ตอนนี้เป็น EP 21-2 แล้วอสูรเปลวไฟครับไปจัดการกับอสูรเปลวไฟ นะฮะสังเกตว่าจะไม่มีเสียงเพลง background นะครับจะมีแต่เสียงเอฟเฟกต์เสียงพูด นี่ เอาแล้วครับ พลังของเรายังไม่ค่อยยุบเท่าไหร่นะฮะ300,000 กว่าเนี่ยสบายเลยนะครับ แล้วก็พลังต่อสู้3 ล้านนะฮะนี่ครับดูในกลุ่มนี้นะครับเนี่ย พลังต่อสู้3 ล้านพลังเวท300,000แล้วก็พลัง High Power พลังเลือดนะครับเลือดก็370,000นะฮะ นี่เลย แล้วก็ถ้าเราจะเติม จะปรับปรุงตัวละครของเราก็ปรับตรงนี้ได้นะครับนี่ปรับตรงนี้ได้ ร้านค้าเนี่ยเข้าไปซื้อได้นะฮะในร้านค้านี่ดำเนินการ กล่องอุปกรณ์ระดับสูงต้องการดำเนินการโหมดฝึกหัดหรือไม่ไม่ต้องก็ได้ ถ้าดำเนินการโหมดฝึกหัดเนี่ยเกมก็จะไกด์เรานะฮะ อันนี้ร้านค้ากิจกรรมร้านค้าทั่วไปลองแตะเข้าไปนะฮะ ร้านค้าทั่วไปมันจะมีฟรีอยู่นะครับเนี่ยฟรีเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยเยอะเลยเนี่ยฟรีเนี่ย จัดการเลยตรงไหนที่เป็นฟรีนะครับไปแตะรับเลยนะครับ รับเลย ฟรีรับเลย นี่นะฮะทุกวันแต่ละวันที่เข้ามาก็จะมารับของฟรีพวกนี้แหละฮะเป็นไอเทมฟรีพวกนี้เพราะว่ามันจะต้องใช้งานแน่นอน เนี่ย เพราะวันหนึ่งเราจะได้เอามันไปใช้งานหมดแล้วไหมฟรีเนี่ย
ถ้าเป็นท่าน ข้าเชื่อว่าต้องทำได้ดีแน่ๆ
ไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ไปที่เป็นจุดแดงมันจะมีฟรี อะไรที่เรารับได้จะมีจุดแดงบอกเรานี่นะฮะเนี่ยจุดแดงนี่กิจกรรมนี่ฟรีนี่
พยายามเขานะ
นี่เห็นไหมครับ นี่ฮะอันนี้เป็นจุดแดงนี่ ตรงไหนใช้ฟรีล่ะ กล่องบำรุงอุปกรณ์ระดับสูงเอาเก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้นะครับ ร้านค้าเสริมไหนฟรี ฟรียังไม่เปิดนะครับฟรียังไม่เปิดเราก็ผ่านไปนะ อันไหนยังไม่เปิดก็ผ่านไปครับฟรีรับได้รับเลย นี่ฮะ อันไหนเอ่ยรับได้ไหมถ้ายังผ่านนะครับ เนี่ยรับได้รับเลย นี่นะฮะนี่คือเรื่องราวของร้านค้านะครับหมดยังเนี่ย
ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกคุ้นเคยกับเจ้า
โอ้ทำไมคุ้นเคยกับเจ้าล่ะ อันนี้มีฟรีไหมอ่ะ ไม่มีฟรีก็ผ่านไปก่อนนะครับ ไม่มีฟรีครับผ่านไปก่อน ใน ซองจดหมายมีอะไรบ้างเอ่ยรับเลย รับเลย นี่รับเลยปั๊บ เอา
Whiteout Survival. Play free now.
อ๋อผู้ชมครับเพื่อนๆครับตรงนี้ระวังนะครับที่ตรงนี้นะครับถ้ากดเข้าไปเนี่ย เขาจะพาเราไปดูโฆษณานะครับดูโฆษณานะถ้าใครพร้อมจะดูโฆษณาก็กดไปได้นะครับ เมื่อกี้แอดกดเข้าไปลงข้อโฆษณาเลยนะครับ อ่ะ รับรางวัลเสร็จเรียบร้อยเราก็ออกมาดู ลองออกไปดูคามาเอลของเราไปถึงไหนแล้ว นะคามาเอลเราก็ลุยเดินหน้าต่อไปตามภารกิจนะครับ เนี่ยในระหว่างที่คามาเอลเราลุยเนี่ยเรามาเช็คดูแล้วเนี่ยพลังเราไม่ได้ลดเท่าไหร่เนี่ยแสดงว่าเราโอเคเราก็ จะถือโอกาสช่วงนี้เข้าไปเช็ค ตัวละครเราได้นะครับเนี่ย เช็คตัวละครเรามีอะไรบ้างเนี่ย นะครับ ไปดูตัวละครเรามีข้อมูลพื้นฐานข้อมูลการฝึกฝนอะไรไหม นี่ฮะ ยังไม่มีอะไรบันทึกเนี่ย เข้าไปดูได้นะครับนี่รับรางวัล เนี่ย ได้ไหมรับรางวัลได้นะพอถึงระดับแล้วรับรางวัลได้ นี่ครับ แล้วก็มีอะไรให้ติดตั้งเนี่ยบรรลุถึง3 ล้านติดตั้งได้บรรลุฉายาอ๋อติดตั้งฉายาได้นะครับนี่ พอติดตั้งฉายาไปแล้ว ค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้น เอาละครับ เนี่ย พลังต่อสู้ขึ้นไปเป็น 3,700,000นะ ฉายาคืออะไรเอ่ยฉายา บรรลุพลังอันนี้คือฉายาชื่ออะไรไม่ยังหาไม่เจอเดี๋ยวไปหาอีกเมนูหนึ่งนะครับเกี่ยวเรื่องฉายาอ่ะมาดูเสร็จแล้วก็ถอยไปไปดูเรื่อง skill นี่นะฮะ เนี่ยฮะ skill เราสามารถ up level skill ได้นะครับนี่ up level skill ได้ แต่ up level skill เนี่ยมันจะต้องใช้ ตัวนี้นะครับนี่คู่นี้ นะ 60,000เงินเหรียญทอง 64,000นะครับเรามี 200,000 กับ เหรียญ skill สีเขียวเนี่ย395เรามี800ยังได้อยู่นะครับ ไล่ดูเราสามารถ up skill ได้เลยจะเอา skill อะไรก่อน จะเอา skill อะไรก่อนดีเอ่ยระเบิดพลัง ระเบิดพลังหรืออัดจุดตายอย่างเงี้ยฮะ หรืออัดจุดตายหรือบุกกระซวก บุกกระซวก ลำแสงพลังงาน เนี่ยได้หมดนะครับเนี่ย เพลิงไฟรุนแรง ลมหมุนรุนแรง นี่นะฮะ แต่ว่าก็ดูนะครับว่า skill แต่ละ skill ใช้ mana เท่าไหร่แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับต้องดูด้วย แอดเจ้าที่มันเร็วๆถ้าเร็วๆมันก็ต้องเป็นอันนี้ลำแสงพลังงานไหมอ่ะ ใช้ค่า mana 5,000นะน้อยสุด ใช้ mana น้อยสุดแล้วก็ใช้ cool time 11 วินาทีน้อยสุดนะฮะ แต่ถ้าเป็นอันนี้ ระเบิดพลังก็ใช้ cooldown 13 วินาทีนะครับ cooldown 13 วินาที แล้วก็ใช้ mana 4,500 เนี่ยใช้ได้ทุกอาวุธ อ่านบนก่อนดีกว่า ใช้ได้ทุกอาวุธ ก็ลงทะเบียน skill เลยนะครับนี่ จากที่ลงทะเบียน skill ขึ้นไหมอ่ะ อันนี้ อัพปั๊บนี่ แล้วก็ลงทะเบียน skill ขึ้นไหม นี่ อันนี้ได้ไหมอ่ะ ลงทะเบียน skill อันนี้อ่ะ อันนี้ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ เอาแล้วครับ อันนี้คืออันไหนเอ่ย ลงทะเบียน skill แล้วยังไม่ได้นะครับหรืออ๋อต้องลงทะเบียน skill ได้ต้องรอเลเวล326 ถึงจะมาลงทะเบียน skill ได้นะครับ ก็โอเค ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ เนี่ย rare skill นี่ rare skill skill หายาก อะไรเอ่ยยังไม่ได้เรียนเลยนะครับยังไม่ได้เรียนรู้ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้ต่อไป นี่ฮะ กลับไปดูคามาเอลเราก็ยังลุยหน้าต่อไป ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับกับ Lineage2 Revolution นะครับ กับตัวละครที่ทดลองมาใหม่ครับคามาเอลนะครับ คามาเอล อ่ะ ไปพบกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะยาวเกินไปสวัสดีครับ